กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในสมัยก่อนในช่วงที่ YouTube นั้นกำลังบูมๆในไทยยุคแรกๆหนึ่งในคอนเทนต์ที่ผมชอบดูตอนเด็กนั่นคือคอนเทนต์ cast เกม ไม่ว่าจะเป็นคลิปลุงพีเจอเพชร หรือว่าจะเป็นคลิปพี่เบลิเฟอร์ตามล่ามาโค 69 OLO ใน Portal 2 ผมบอกเลยว่าถ้าบางคนดูคลิปนี้ก็คงจะไม่กล้าด่า Avenged Sevenfold อีกเลย หรือว่าจะเป็นการตามล่า Herobrine ใน Minecraft กับพี่ Leo Power Bus และพี่ X Cos ตั้งแต่ผมดูคลิปนี้จบผมก็ไม่กล้าเล่น Minecraft คนเดียวอีกเลยไอ้เหี้ยผมพูดจริงนะเว้ยตอนนั้นผมเชื่อจริงๆคุณรู้ไหมว่าการทำใจปักเสาอัญเชิญ Herobrine มันยากขนาดไหนอะแล้วพอปักเข้าไปแล้วมันไม่มีฟ้าผ่ามันไม่มี Herobrine ออกมาเลยอะเคว้งดิแล้วตอนนั้นผมคิดว่ามันอาจจะโผล่มาแล้วแต่มันแอบอยู่ใน map ผมสักที่ก็ได้อะผมไม่กล้าลงถ้ำเลยนะเว้ยกูลบเกมทิ้งเลยนะเว้ยและหนึ่งในแนวเกมที่ผมชอบดูที่สุดก็คือเกมแนว RPG Maker ซึ่งถ้าถามว่าทำไมตอนนั้นผมถึงชอบดูมากกว่าเล่นเองอ๋อตอนนั้นกูอ่านอังกฤษไม่ออกซึ่งหนึ่งในเกม RPG Maker ที่ดังมากๆในสมัยนั้นก็คือเกม Ib ผมบอกเลยว่าใครไปงาน TGS ในปีนั้นคุณได้เจอ Ib กับแกรี่ตัวเป็นๆแน่นอน Angel of Death ยังมีอนิเมะแล้ว แล้วเมื่อไหร่เกมมึงจะมีอนิเมะสักทีผมบอกเลยใครทันพี่เอกร้องเพลงเกมนี้มึง OG นะครับตัวฉันได้จมลงไป
ได้จมลงไป
ลงสู่ทะเลที่ลึกกว้างใหญ่และอีกเกมหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นคือเกมไอเบะม่วง
ลงสู่ทะเลที่ลึก
ROO นี้นั่นเองแม่งไม่มีใครเรียกพระเอกว่าฮิโรชิสักคนมีแต่คนเรียกว่าฮิโรชิอ่ะถ้าคุณ get มุกนี้เรารู้มือกันนะครับและมีอีกเกมหนึ่งครับที่ขึ้นชื่อเรื่องความกวนตีนของกับดักและฉากจบที่ตาตึงใจนั่นก็คือเกม The Witch House ของเราในวันนี้นั่นเองเอาล่ะแล้วเลิกติดตลกกันดีกว่าและผมก็จะพาคุณไปทัวร์บ้านแม่มดหลังนี้กัน โดยเริ่มเกมมาแล้วก็ได้รับบทเป็นเด็กสาวที่มีผมสีทองที่ตื่นขึ้นในป่าซึ่งเธอมีชื่อว่าวิโอลาหลังจากที่ตื่นขึ้นมาเราก็จะได้พบกับแมวดำตัวหนึ่งและที่น่าแปลกก็คือแมวดำตัวนี้นั้นมันพูดได้ซึ่งตัวของมันนั้นจะทำหน้าที่เป็นไกด์นำทางและจุด save ให้กับเราซึ่งตัวของวิโอลาเธอจะพบว่าทางออกของป่านั้นได้ถูกปิดไว้ด้วยดอกกุหลาบจำนวนมากและในตัวของเธอก็มีเพียงแค่จดหมายที่พ่อของเธอเขียนเอาไว้ซึ่งจดหมายฉบับนี้นั้นได้ถูกฉีกขาดครึ่งซึ่งข้อความนั้นมันได้เขียนเอาไว้ว่าตัวของเขานั้นไม่โกรธหรอกที่วิโอลาชอบออกไปเล่นข้างนอกแต่ว่าอย่าเข้าไปเล่นในป่าลึกนักล่ะและในเมื่อตอนนี้ตัวของวิโอลานั้นยังออกไปจากป่าแห่งนี้ไม่ได้ตัวของเธอนั้นจึงจำเป็นต้องเดินลึกเข้าไปในป่าจนพบกับบ้านหลังหนึ่งหลังจากที่ตัวเธอนั้นมาถึงหน้าบ้านประตูบ้านหลังนี้นั้นก็เปิดออกเองเหมือนว่าเชื้อเชิญให้ตัวของเธอนั้นได้ก้าวเข้าไปและแน่นอนครับว่าตัวของวิโอลานั้นไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเธอจึงจำเป็นต้องก้าวเข้าไปในบ้านหลังนั้นซึ่งบ้านหลังนี้นั้นมันก็ Witch House ตามชื่อเลยตัวของมันนั้นเต็มไปด้วยกับดักมากมายและห้องต่างๆภายในบ้านนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปมาอย่างไม่รู้จบซึ่งตัวของวิโอลาเองก็ได้เจอกระดาษข้อความที่แม่มดทิ้งไว้ให้ว่าให้ตัวของวิโอลานั้นไปที่ห้องของเธอซึ่งตัวของแม่มดนั้นก็ได้ทิ้งกระดาษคำใบ้ puzzle ต่างๆให้กับวิโอลาด้วยซึ่งเรานั้นก็จะพบเห็นได้ตามด่านต่างๆและในแต่ละด่านก็จะมีไดอารี่ของแม่มดทิ้งเอาไว้ซึ่งไดอารี่ในด่านแรกนั้นได้เขียนเอาไว้ว่าตัวของแม่มดนั้นเธอนั้นมีอาการป่วยและไม่มีใครเป็นเพื่อนเล่นกับเธอรวมถึงเธอนั้นยังไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่อีกด้วยและข้างโต๊ะที่มีไดอารี่นั้นก็มีตู้ที่เขียนไว้ว่าให้เปิดตอนที่บ้านกลับมาเป็นปกติให้จำตู้นี้ไว้ดีๆนะครับเพราะว่ามันจะมีผลกับฉากจบส่วนไอ้ puzzle ในด่านแรกเนี่ยให้เรานำตุ๊กตาหมีไปใส่ในตะกร้าแต่ว่าพื้นที่ในตะกร้านั้นไม่พอที่จะยัดตุ๊กตาหมีลงไป ให้เรานั้นนำตุ๊กตาหมีไปตัดแขนตัดขาและนำไปใส่ในตะกร้าหลังจากนั้นประตูสู่ด่านที่ 2 ก็จะถูกเปิดออก ในด่านต่อมานั่นก็คือห้องครัวนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือตรวจสอบยาพิษในน้ำซุป ซึ่งแค่มองดูก็รู้แล้วว่ามีแน่นอน เจนสัมผัสได้ด้วยตาเนื้อเลยค่ะ ซึ่งตัวของเรานั้นจะต้องเข้าไปในห้องครัว ก็จะพบกับเงาของชายร่างอ้วนที่เหมือนกับ Butcher ใน Dota 2 ซึ่งเขานั้นก็เหมือนจะเป็นพ่อครัวในที่แห่งนี้นั่นเอง ซึ่งเขานั้นต้องการที่จะยืมมือใครสักคนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือเขา แต่ว่าคุณอย่ายื่นมือไปช่วยเหลือเขาจริงๆล่ะ เพราะสิ่งที่เขาต้องการก็คือมือของคุณจริง ๆ มือที่คุณนั้นใช้หยิบจับสิ่งของนั่นแหละ ซึ่งเรานั้นจะต้องใช้มือของตุ๊กตาหมีที่เราตัดมานั้นไปมอบให้ แล้วตัวของพ่อครัวนั้นจะให้กุญแจสีเงินมา ให้เรานำกุญแจสีเงินนั้นไปใส่ในถ้วยน้ำซุปเพื่อทดสอบยาพิษ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ และสถานที่ต่อมาที่เราเจอนั่นก็คือห้องสมุดนั่นเอง ซึ่งภารกิจของด่านนี้นั้นให้เราช่วยเหลือผีเสื้อตัวนี้ออกมาจากแมงมุมที่ตาบอดสี ซึ่งภายในห้องสมุดนี้นั้นเราก็จะได้พบกับข้อมูลของบ้านหลังนี้ และมันบอกไว้ว่ากุญแจในบ้านหลังนี้นั้นไม่ได้เอาไว้ใช้กับประตู แต่ว่ามีอย่างอื่นที่ต้องใช้กุญแจ ซึ่งเรานั้นก็ได้เห็นตัวอย่างไปแล้วในด่านห้องครัว ที่จะต้องใช้กุญแจสีเงินนั้นทดสอบยาพิษในน้ำซุป อีกทั้งเราก็จะได้พบเจอกับรายงานของตำรวจ ซึ่งในรายงานนั้นเขียนเอาไว้ว่า มีเหตุเพลิงไหม้นั้นเกิดที่บ้านหลังหนึ่งและได้พบกับศพของสามีภรรยาคู่หนึ่ง จากการตรวจสอบทั้งคู่น่าจะถูกสังหารก่อนที่จะถูกวางเพลิง และลูกสาวของพวกเขาที่ชื่อว่าเอเลนนั้นได้หายตัวไปหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ ซึ่งเรานั้นก็ได้พบเจอกับเงาของเด็กชายปริศนาภายในห้องสมุดแห่งนี้ ตัวของเขานั้นกำลังนั่งเรียงหนังสือให้เป็นกองอยู่ เขาจะบอกกับเราว่าเขานั้นต้องการบางอย่างมามัดหนังสือพวกนี้ให้รวมกันเป็นกอง ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องหาเชือกมาให้กับเขา และเขานั้นก็จะมอบหนังสือแห่งความตายให้ แต่ว่าอย่าเปิดอ่านมันเป็นอันขาดเพราะว่ามันเป็นหนังสือแห่งความตายสมชื่อ ให้เรานั้นนำหนังสือเล่มนี้ไปวางไว้ในชั้นหนังสือ มันจะทำให้กลไกตู้ที่เก็บผีเสื้อปลอมนั้นถูกเปิดออก ให้เรานั้นนำผีเสื้อปลอมไปสลับกับผีเสื้อตัวจริง เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ ซึ่งก่อนที่จะไปชั้นต่อไปแล้วก็จะพบว่าประตูห้องสมุดนั้นมันได้เปิดขึ้นอีกครั้ง และถ้าเรานั้นได้เข้าไปเช็คดูแล้วก็จะพบว่าเงาของเด็กผู้ชายคนนั้นได้กลายเป็นเครื่องประดับวันคริสต์มาสไปซะแล้ว ในห้องถัดมาเราก็จะได้เพื่อนร่วมทางใหม่เป็นเจ้ากบน้อย ซึ่งมันนั้นจะช่วยเราแก้ไข puzzle ต่างๆ และเรานั้นก็จะได้พบกับเงาของเด็กผู้หญิงผมสีม่วงคนหนึ่งซึ่งก็น่าจะเป็นเอเลนที่โผล่มาแล้วก็หายไปเป็นระยะระยะ และ puzzle แรกของด่านนี้นั่นก็คือการทำให้2ห้องนี้นั้นเหมือนกัน ซึ่งก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร หลังจากที่ผ่านมาได้แล้วเราก็จะได้พบกับไดอารี่ของแม่มดอีกครั้ง ซึ่งรอบนี้นั้นมันเขียนไว้ว่า ตัวของพ่อกับแม่นั้นไม่ได้รักเธอเลย เธอจึงสังหารพวกเขา และหลังจากนั้นเธอก็ได้มาอยู่บ้านหลังนี้ตั้งแต่ตอนนั้น ซึ่งเราก็จะได้รู้ตัวจริงของแม่มดว่าเธอคนนั้นก็คือเอเลน ลูกสาวของคู่สามีภรรยาที่หายตัวไปนั่นเอง และบททดสอบสุดท้ายของด่านนี้นั่นก็คือ การนำเจ้ากบเพื่อนร่วมทางของเรานั้นให้บางสิ่งบางอย่างที่อยู่หลังประตูนั้นกิน ซึ่งสิ่งที่อยู่หลังประตูแท้จริงนั้นก็คืองูยักษ์นั่นเอง ในด่านถัดมาจะเป็นโถงทางเดินที่มีห้องอยู่ 4 ห้อง ซึ่งเราจะต้องทำให้ห้องทั้ง 4 นั้นมีเสียงดังออกมา ไม่ว่าจะเป็นการเปิดกล่องเพลงหรือว่านาฬิกา และเราก็ได้เจอไดอารี่ของเอเลนและเธอเขียนไว้ว่าเธอนั้นได้สังหารเหล่าผู้คนที่มาบ้านแห่งนี้ และได้ให้บ้านหลังนี้นั้นกลืนกินวิญญาณผู้คนเหล่านั้น แต่ว่ามันยังไม่พอ หลังจากที่เรานั้นแก้ปริศนาห้องทั้ง4ได้แล้วเราก็จะได้พบกับรูปปั้นผู้หญิงคนหนึ่งตัวของรูปปั้นนั้นจะบอกกับเราว่าตัวของเธอนั้นได้ทำแหวนของเธอนั้นหายไปและกำแพงที่ข้างหลังรูปปั้นนี้นั้นก็ได้มีห้องลับซ่อนอยู่ซึ่งภายในห้องลับก็มีไดอารี่ของเอเลนทิ้งเอาไว้ตัวของเธอนั้นจะบอกเอาไว้ว่าตัวของเอเลนนั้นไม่สามารถที่จะออกจากบ้านแห่งนี้ได้ส่วนตัวแหวนของรูปปั้นที่หายไปนั้นก็จะอยู่ในหม้อของห้องครัวในด่านที่2ซึ่งตัวของเรานั้นจะต้องปีนลงมาทางปล่องไฟและหลังจากที่นำแหวนไปคืนแล้วประตูสู่ด่านต่อไปก็จะถูกเปิดออกและในระหว่างทางนั้นเราก็จะถูกจู่โจมโดยเอเลนที่สภาพของเธอตอนนี้นั้นไม่มีขาเหลืออยู่แล้วแต่ทว่าตัวของวิโอลานั้นก็กลับถูกช่วยด้วยเงาของเอเลนทำให้เอเลนที่ไร้ขานั้นล่าถอยไปในด่านต่อมาเราต้องเรียงตุ๊กตาให้ตรงตามสีแต่ว่าตุ๊กตานั้นมันได้หายไปตัวหนึ่งซึ่งเรานั้นจะต้องไปตามหามันในสวนภายในบ้านหลังจากที่มาถึงสวนเราก็จะได้พบกับดอกไม้สีขาวพูดได้ซึ่งตัวของมันนั้นจะทักทายเราอย่างฉันมิตรซึ่งเจ้าดอกไม้สีขาวดอกนี้เป็นดอกไม้ที่สวยที่สุดในสวนแห่งนี้แล้วและเมื่อเราเดินสำรวจมาต่อเรื่อยๆเราก็จะพบกับเหล่าดอกไม้สีเหลืองที่กำลังปาร์ตี้น้ำชากันอยู่ซึ่งเหล่าดอกไม้สีเหลืองพวกนี้นั้นได้อิจฉาดอกไม้สีขาวที่สวยที่สุดในสวนและพวกมันนั้นอยากจะกำจัดดอกไม้สีขาวทิ้ง
มิสแกนมาเลยค่ะแม่
ส่วนวิธีกำจัดดอกไม้สีขาวนั้นเราต้องไปถามกับต้นหญ้าสีแดงที่อยู่ในคุกซึ่งพวกต้นหญ้าสีแดงนั้นมันเป็นพวกปิ้นป้อนจะมีเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่พูดความจริงและคุณได้ยินไม่ผิดใช่แล้วครับโซนแห่งนี้นั้นมีโซนที่เป็นคุกอยู่และภายในห้องขังนั้นก็ยังมีนักโทษอยู่อีกด้วยซึ่งนักโทษที่อยู่ในห้องขังนั้นเขาจะบอกกับวิโอลาว่าตัวของเขานั้นต้องการตัวยาตัวหนึ่งให้วิโอลานั้นไปหาให้เขาหน่อยและนอกจากนั้นโซนแห่งนี้นั้นก็ยังมีโซนที่เป็นพิษซึ่งแม่น้ำที่อยู่ในโซนนี้นั้นก็เต็มไปด้วยพิษซึ่งในตอนนี้เราจะยังไม่สามารถไปได้ให้เรานั้นไปกำจัดดอกไม้สีขาวก่อนและเมื่อกำจัดดอกไม้สีขาวเสร็จแล้วเราดอกไม้สีเหลืองก็จะให้ตัวยามาให้เรานั้นนำมันไปมอบให้กับนักโทษที่อยู่ในห้องขังและเมื่อเรานั้นนำมันไปมอบให้กับนักโทษและเมื่อเรานั้นนำตัวยาไปให้กับนักโทษเขาก็จะเกิดอาการหงุดหงิดขึ้นเพราะว่าตัวยาตัวนี้นั้นมันเป็นยาสูบและเขานั้นไม่มีที่สูบยาเรานั้นจะต้องไปตามหากระบอกสูบยาให้กับเขาซึ่งตัวของกระบอกสูบยานั้นจะอยู่ภายในห้องมืดซึ่งการที่เราจะเข้าไปได้นั้นเราจะต้องนำกลีบของดอกไม้สีขาวไปใส่ในขวดที่มีน้ำอยู่มันจะทำให้ขวดนั้นมีแสงเปล่งประกายออกมาทำให้เรานั้นใช้มันส่องแสงเดินทางในที่มืดได้หลังจากที่เราได้กระบอกยาสูบมาและมอบมันให้กับนักโทษในห้องขังทันใดนั้นเองประตูห้องขังห้องข้างๆก็จะถูกเปิดออกมาและเรานั้นก็ได้พบเจอกับวิญญาณหญิงสาวในรองเท้าสีแดงเดินออกมาให้เราเห็นก่อนที่ตัวของเธอนั้นจะจางหายไปและเมื่อเราเข้าไปค้นในห้องขังของเธอดูเราก็จะพบกับรองเท้าสีแดงและเมื่อเรานำมันไปล้างน้ำเราก็จะได้รับรองเท้าแก้วมาและเมื่อเราสวมใส่มันมันก็จะทำให้เรานั้นสามารถเดินบนแม่น้ำพิษได้และก่อนที่จะไปกันต่อภายในโซนแห่งนี้นั้นเราก็จะได้พบกับไดอารี่ของเอเลนซึ่งเธอนั้นได้เขียนเอาไว้ว่าและหลังจากนั้นเธอก็มาถึงเด็กสาวที่หน้าตาน่ารักที่มาพร้อมกับผมเปียสีทองซึ่งก็แน่นอนครับว่าคนที่เอเลนพูดถึงนั้นคงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากวิโอลาหลังจากที่เรานั้นเดินข้ามแม่น้ำพิษมาได้แล้วเราก็จะพบกับไดอารี่ของเอเลนอีกเล่มหนึ่งเราก็จะได้รู้ครับว่าตัวของเอเลนนั้นลงมือสังหารวิโอลาไม่ลงเพราะด้วยความใจดีของวิโอลาเธอบอกว่าเธอนั้นจะหาทางช่วยเอเลนจากอาการป่วยและหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เป็นเพื่อนรักกันซึ่งห้องข้างหลังนี้นั้นก็จะเป็นทางด้านของห้องเก็บยาซึ่งตัวของเรานั้นก็จะได้รับขวดยาของแม่มดมา ซึ่งตัวของขวดยานี้นั้นสามารถใช้สลายดอกกุหลาบที่ขวางทางออกอยู่ได้ หลังจากเก็บขวดยามาแล้วก็จะมีหัวของตุ๊กตานั้นได้ตกลงมา ให้เรานั้นเก็บมันไว้ และเมื่อเรานั้นได้เดินกลับไปห้องของแม่น้ำพิษ เราก็จะพบว่าพิษทั้งหมดนั้นได้หายไปแล้ว นั่นจึงทำให้เรานั้นสำรวจห้องนี้ได้ทำให้เรานั้นพบกับตัวของตุ๊กตาที่ไร้หัว และเมื่อเราเก็บชิ้นส่วนตุ๊กตามาครบแล้ว ก็ได้เวลานำมันกลับไปวางไว้ที่แท่นห้องเดิม และเมื่อเรานั้นวางตุ๊กตาได้ครบแล้ว ประตูทางลับก็จะถูกเปิดออกมา ซึ่งห้องที่ถูกซ่อนอยู่นั้นมันก็คือห้องนอนของเอเลนนั่นเอง ซึ่งที่หน้าห้องนั้นก็ได้มีศพแมวดำตัวหนึ่งนอนอยู่ ภายในห้องนั้นเราก็จะเห็นเตียงที่เปื้อนเลือด ซึ่งทำให้เราได้เห็นว่าเธอนั้นทุกข์ทรมานกับอาการป่วยของเธอมากแค่ไหน และแน่นอนครับว่าสิ่งสุดท้ายที่ขาดไปไม่ได้ ไดอารี่ของเอเลนนั่นเอง ฉันนั้นกำลังจะตายจากอาการป่วยของฉัน ดังนั้นฉันจะช่วงชิงร่างกายของเธอมา ฉันจะมีชีวิตอยู่ภายในร่างกายของเธอ มันคงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมล่ะ ก็เพราะว่าพวกเราน่ะเป็นเพื่อนกันยังไงล่ะ นั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงมาเล่นกับฉันวันนี้ วิโอลา หลังจากนั้นเราก็จะได้เผชิญหน้ากับเอเลนตัวเป็นๆ ซึ่งตัวของเธอนั้นจะคลานไล่ล่าเรา ให้ตัวของเรานั้นรีบวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ในทันที แต่ก่อนที่จะหนีออกไปจำตู้ที่เขียนเอาไว้ว่า ค่อยกลับมาเปิดตอนที่บ้านกลับมาเป็นปกติได้หรือเปล่า ให้เรานั้นวิ่งกลับไปเปิดมันครับ มันคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เรานั้นได้ True Ending ซึ่งหลังจากที่เรานั้นได้เปิดตู้เราก็จะได้รับมีดของเอเลนมา และหลังจากนี้ก็จะเป็นฉากจบของเกมนี้แล้ว ยอมแพ้ได้แล้วนะ เธอไล่ล่าฉันมานานแค่ไหนแล้ว เธอก็รู้ดีนี่ว่าตัวของเธอนั้นน่ะใกล้จะตายอยู่แล้ว อะไรนะ เอามันคืนมางั้นเหรอ ไม่มีทางละ ฉันน่ะไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกแล้วถ้าอยู่ในร่างนี้ อีกอย่าง เธอก็เป็นคนที่ให้ฉันมาเองนี่ ทำไมฉันต้องคืนเธอไปด้วยล่ะ ใช่ไหมล่ะ วิโอลา เธอน่ะรู้สึกเสียใจเพื่อฉัน ฉันน่ะไม่สามารถแม้แต่ที่จะขยับออกจากเตียงได้เลย นั่นแหละว่าทำไมฉันถึงใช้เวทมนต์สลับร่างกับเธอ แค่วันเดียวอย่างนั้นเหรอ บางทีฉันอาจจะสัญญาแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าฉันตกใจจริงๆนะ ที่เธอสามารถขังฉันไว้ในนี้ได้ แต่ว่ามันก็เปล่าประโยชน์ ยังไงก็ตาม นี่นะมันคือบ้านของฉัน ทำไมมันถึงต้องฆ่าฉันด้วยล่ะ ตัวของบ้านน่ะนำทางฉันมาตลอดเพื่อให้แน่ใจว่าฉันนั้นจะสามารถหนีออกมาได้ ยังไม่ตายอีกเหรอ ฉันขอยกย่องในความพยายามของเธอจริงๆ บางทีเธออาจจะ เป็นห่วงว่าพ่อของเธอจะตายงั้นสินะ โอ้ ฉันรู้เรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับเธอและพ่อของเธอดีวิโอลา พวกเธอสองคนน่ะสนิทกันดีนะ ความทรงจำเหล่านั้นน่ะมันยังอยู่ภายในร่างกายของเธอ เขาน่ะเป็นคนใจดีนะ เป็นนายพรานใช่ไหมล่ะ และเขานั้นก็ส่งจดหมายพวกนั้นให้เธออีก ช่างเป็นพ่อที่ดีจริงๆ งั้นเหรอ ฉันคงเดาว่าเธอกำลังกังวลสินะว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เธอนั้นจากไป มันจะไม่เป็นอะไรหรอก ฉันมั่นใจได้เลยว่าลูกสาวของเขาวิโอลาจะมอบและแบ่งปันความรักให้กับเขา และฉันก็จะขอรับความรักส่วนนั้นไปด้วยเหมือนกัน งั้นก็วิโอลา วิโอลาเธอปลอดภัยหรือเปล่า ไม่บาดเจ็บตรงไหนนะ มีอะไร ทำไมเหรอ ถอยออกไปนะไอ้สัตว์ประหลาด แล้วก็เป็นอันจบเกม The Witch House เกม RPG Maker สยองขวัญที่ไม่ได้หลอกให้เราตกใจแค่อย่างเดียว มันยังหลอกถึงแม้กระทั่งตัวละครที่เราเล่นตลอดมานั้นไม่ใช่วีโอลาตัวจริง แต่เป็นเอเลน พร้อมกับตอนจบที่โคตรจะดิ่งในยุคนั้น แล้วตอนนั้นผมยังอยู่แค่ในวัยประถม เจอไปทีนี่ถึงกับร้องเลย และคลิปนี้นั้นก็คงต้องเป็นอันจบลงแต่เพียงเท่านี้ และสำหรับใครที่ชอบการสรุปแบบนี้ และก็ไม่อยากพลาดเกมหักมุมแนวนี้อีกในอนาคต หรือเกมต่อๆไปที่ผมจะนำมาเสนอ ก็อย่าลืมกด sub เอาไว้ ถ้ากดไลค์และแชร์ด้วยจะเป็นพระคุณเป็นอย่างมาก ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย